มีสถานที่แห่งหนึ่งในไทยที่สูงกว่า 120 เมตรนะคะ เป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศเลย
ครับผม
แต่ว่าความสูงเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของที่นี่ สิ่งที่น่าทึ่งกว่าก็คือ ภายในโครงสร้างเดียวที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ มันได้บันทึกประวัติศาสตร์ของดินแดนสุวรรณภูมิเอาไว้ถึง 3 ยุค 3 สมัยซ้อนกันอยู่เลยค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพระปฐมเจดีย์กันตั้งแต่จุดกำเนิดในฐานะศูนย์กลางของอาณาจักรโบราณ ไปจนถึงการเป็นมหาธาตุคู่แผ่นดินสยามในปัจจุบัน
ครับ เราจะค่อยๆ ถอดรหัสไปทีละชั้นเลย
ใช่ค่ะ เราจะสำรวจจากหลักฐานทางโบราณคดี รายงานวิจัยไปจนถึงตำนานท้องถิ่น เพื่อดูว่าเจดีย์องค์นี้บอกเล่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์ ศิลปะ แล้วก็ความเชื่อที่เปลี่ยนไปในแต่ละยุคสมัยได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยครับ คือประเด็นที่มันน่าสนใจที่สุดเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่าเจดีย์ทรงระฆังสีทองอารามที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
จริงๆ แล้วมันเป็นแค่เปลือกนอกสุดเท่านั้นเอง
เปลือกนอกสุด
ครับ ที่สร้างในสมัยรัตนโกสินทร์แต่ข้างในเนี่ยมันห่อหุ้มประวัติศาสตร์ไว้อีกสองชั้นเลย ถ้าให้เปรียบเทียบนะฮะ มันจะคล้ายๆกับ
คล้ายๆกับอะไรคะ
ตุ๊กตาแม่ลูกดกของรัสเซียครับ
อ๋อ ที่เปิดออกมาแล้วเจอตัวเล็กกว่าข้างในไปเรื่อยๆ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย เป็นการซ้อนทับของชั้นวัฒนธรรมที่รอให้เราเข้าไปสำรวจทีละชั้นๆ
โอ้โห การเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ งั้นก่อนที่เราจะไปเปิดตุ๊กตาตัวแรกกันนะคะ คิดว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมต้องสร้างเจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไว้ตรงนี้ตั้งแต่แรก อะไรทำให้พื้นที่นครปฐมในอดีตมันสำคัญขนาดนั้นคะ เพราะภาพจำปัจจุบันคือเมืองที่ไม่ได้ติดทะเล
นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยครับ เราต้องลบภาพแผนที่ประเทศไทยในปัจจุบันออกไปก่อน
ค่ะ
แล้วย้อนกลับไปเมื่อสัก 1,500 ถึง 2,000 ปีก่อน ตอนนั้นแนวชายฝั่งทะเลอ่าวไทยมันไม่ได้อยู่แบบทุกวันนี้ แต่มันเว้าลึกเข้ามาในแผ่นดินมากกว่านี้เยอะมาก
เว้าเข้ามาลึกขนาดไหนคะ
ลึกจนทำให้บริเวณจังหวัดนครปฐมเนี่ยมีสถานะเป็นเมืองท่าชายฝั่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
เมืองท่าชายฝั่ง
ครับ เป็นเหมือนประตูสู่สุวรรณภูมิเลยก็ว่าได้
หมายความว่าเรือจากอินเดียจากลังกาสามารถแล่นเข้ามาเทียบท่าได้ใกล้ๆบริเวณนี้เลยอย่างนั้นล่ะคะ
ถูกต้องครับ ที่นี่คือชุมทางการค้าและวัฒนธรรม เป็นจุดที่อารยธรรมจากอินเดียมาเจอกับคนท้องถิ่นทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนสินค้า เทคโนโลยี
แล้วก็ศาสนาด้วย
และที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อ ซึ่งก็คือพระพุทธศาสนานั่นเองครับ พระพุทธศาสนาเถรวาทระลอกแรก ๆ ที่เข้ามาในดินแดนแถบนี้ ก็มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองโบราณนครปฐมนี่แหละครับ
แล้วเมืองท่าโบราณที่ว่าเป็นศูนย์กลางนี่มันใหญ่ขนาดไหนคะ พอจะมีหลักฐานอะไรให้เราเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของมันไหมคะ
มีครับ และมันใหญ่จนน่าตกใจเลย เรื่องนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับการสำรวจของชองโบเซริเย่
นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส
ใช่ครับ เขาใช้ภาพถ่ายทางอากาศกับการสำรวจภาคพื้นดิน และพบว่าเมืองโบราณนครปฐมมีผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดมหึมา กว้างประมาณ 2 กิโลเมตร ยาวถึง 3.7 กิโลเมตร
เดี๋ยวสักครู่นะคะ2คูณ3.7 กิโลเมตรนี่มันใหญ่มากเลยนะคะ นึกภาพตามไม่ถูกเลย
ถ้าให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ถ้าเราเอาจุดศูนย์กลางของเมืองโบราณเนี้ยไปวางไว้ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในกรุงเทพ
ค่ะ
ขอบเขตของเมืองจะกินพื้นที่ไปถึงย่านพญาไท ดินแดง และก็ราชเทวีเลยทีเดียว
โอ้โห
มันคือมหานครในยุคนั้นจริง ๆ แถมยังล้อมรอบด้วยระบบคูน้ำคันดินที่ซับซ้อนมาก คูเมืองบางจุดกว้างถึง 50 เมตรเลยนะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
ครับ แสดงถึงการจัดการแรงงานและก็ระบบชลประทานที่ก้าวหน้าอย่างไม่น่าเชื่อ
พอพูดถึงเมืองโบราณนครปฐม คนส่วนใหญ่ก็ต้องคิดว่าพระปฐมเจดีย์ต้องเป็นศูนย์กลางสิคะ แต่จากงานวิจัยนี้ไม่เป็นอย่างนั้นหรอคะ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ นี่คือจุดที่น่าสนใจและทำให้นักวิชาการถกเถียงกัน ข้อสันนิษฐานส่วนใหญ่เชื่อว่าศูนย์กลางการปกครองของเมืองจริง ๆ น่าจะอยู่ที่บริเวณพระปฐมเจดีย์มากกว่า
อ๋อ อยู่อีกที่หนึ่ง
ใช่ครับ ในขณะที่องค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยตั้งอยู่นอกศูนย์กลางหลักออกมาหน่อย อาจจะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ควบคู่กันไป
เอาล่ะค่ะ เราพอเห็นภาพความยิ่งใหญ่ของเมืองแม่แล้ว ทีนี้ได้เวลามาเปิดตุ๊กตาแม่ลูกดกของเรากันแล้ว เริ่มจากตัวในสุดที่เล็กที่สุดแต่เก่าแก่ที่สุด ยุคทวารวดี หน้าตาของเจดีย์องค์แรกสุดเป็นอย่างไรคะ
เจดีย์องค์แรกสุดที่อยู่ชั้นในสุด หรือตุ๊กตาตัวในนี้ สันนิษฐานกันว่า เป็นสถูปทรงโอคว่ำหรือทรงครึ่งวงกลมครับ
ทรงโอคว่ำ
คล้ายกับต้นแบบอย่าง มหาสถูปสารจีในอินเดียที่สร้างในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช ลักษณะเด่นก็คือ องค์ระฆังจะกลมเตี้ย ไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานสูงเหมือนเจดีย์ที่เราคุ้นเคยกัน ยอดก็จะประดับด้วยฉัตรซ้อนกันขึ้นไป
แล้วเราเจอหลักฐานอะไรที่สนับสนุนแนวคิดนี้บ้างคะ
เราพบธรรมจักรศิลากับกวางหมอบจำนวนมาก แล้วก็ภาพสลักบนโบราณวัตถุต่างๆ ในยุคทวารวดี ก็มักจะแสดงภาพสถูปลักษณะนี้ครับ
แสดงว่าเป็นการรับรูปแบบมาจากอินเดียโดยตรงเลย เหมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าพุทธศาสนาได้มาตั้งมั่นที่นี่แล้ว
ใช่ครับ เป็นการนำเข้าวัฒนธรรมความเชื่อมาแบบเต็มๆเลย แล้วก็ยังมีข้อเสนอใหม่ทางวิชาการที่น่าสนใจด้วยว่า บางทีส่วนยอดเดิมอาจไม่ได้เป็นฉัตรอย่างเดียว แต่อาจจะมีลักษณะเป็นหม้อปูรณคตะ
หม้อปูรณคตะ
หรือ Pot of Plenty ครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ในวัฒนธรรมอินเดียและมอญโบราณ ซึ่งมันยิ่งตอกย้ำว่ารากฐานวัฒนธรรมในช่วงแรกเริ่มเนี่ยเชื่อมโยงกับอินเดียอย่างแนบแน่นมาก
น่าสนใจมากค่ะ พอหมดสมัยทวาราวดี ตุ๊กตาตัวแรกก็ถูกกาลเวลากลืนกินไป แล้วตุ๊กตาชั้นที่2ที่เข้ามาครอบทับก็คือยุคอิทธิพลขอม เกิดอะไรขึ้นกับเจดีย์องค์เดิมคะ
พออิทธิพลของขอมแผ่ขยายเข้ามา สถูปเดิมที่น่าจะเริ่มทรุดโทรมไปตามกาลเวลาก็ถูก จะว่ายังไงดี ถูกสวมทับด้วยสถาปัตยกรรมรูปแบบใหม่
ที่กำลังฮิตในยุคนั้น
ใช่เลยครับ นั่นก็คือพระปรางที่มีสัดส่วนสูงฉลูดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่การซ่อมแซมนะครับ แต่มันคือการประกาศเชิงสัญลักษณ์ถึงการเปลี่ยนผ่านอำนาจทางการเมือง แล้วก็ความเชื่อที่เอนเอียงไปทางพุทธศาสนามหายานของขอม
ตอนนี้เราไม่เห็นมันแล้ว
เรามีหลักฐานชั้นดีจากวรรณคดีเลยครับ ท่านสุนทรภู่ได้บรรยายสภาพของเจดีย์องค์นี้ไว้ในนิราศพระปฐม
อ๋อ ในนิราศ
ครับ ซึ่งท่านแต่งขึ้นก่อนที่จะมีการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านพรรณนาว่าเห็นเป็นบูรณสถานรกร้าง มีต้นไม้เถาวัลย์ปกคลุมหนาแน่น แต่ยังพอมองเห็นเค้าโครงของพระปรางเก่าอยู่
ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ นอกจากนี้ในจารึกวัดศรีชุมสมัยสุโขทัยยังเรียกสถานที่อย่างนี้ว่า พระธม ซึ่งเป็นคำเขมรที่แปลตรงตัวว่าใหญ่
พระธมที่แปลว่าใหญ่
ใช่ครับ แสดงให้เห็นว่าแม้จะเปลี่ยนรูปแบบไป แต่ความสำคัญในฐานะเจดีย์องค์ใหญ่ก็ยังคงอยู่เสมอ
แล้วก็มาถึงตุ๊กตาตัวนอกสุดตัวที่เราเห็นกันทุกวันนี้ยุคที่ 3 การปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัตนโกสินทร์ที่มาที่ไปของการสร้างครอบครั้งสุดท้ายนี้เป็นยังไงคะ
เรื่องนี้ต้องย้อนไปในสมัยรัชกาลที่ 4 ครับ ก่อนที่พระองค์จะขึ้นครองราชย์ขณะที่ยังทรงผนวดในนามวชิรญาณภิกขุ
ค่ะ
ได้เสด็จธุดงค์รอนแรมมาจนพบกับเจดีย์ร้างที่เป็นทรงปรางองค์นี้ ด้วยความที่ทรงศึกษาพระไตรปิฎกและประวัติศาสตร์มาอย่างลึกซึ้ง พระองค์ทรงเกิดความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าเลยครับว่า นี่คือปฐมเจดีย์
เจดีย์องค์แรก
ใช่ครับ เจดีย์องค์แรกที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุในดินแดนสุวรรณภูมิตามตำนานจริง ๆ
พอขึ้นครองราชย์ก็เลยทรงมีพระราชดำริให้บูรณะครั้งใหญ่เลยสินะคะ
ถูกต้องครับ แต่แทนที่จะรื้อของเก่าทิ้งแล้วสร้างใหม่ พระองค์กลับมีพระราชวินิจฉัยที่ล้ำลึกมาก คือให้ใช้วิธีสร้างครอบ เจดีย์เดิมทั้งสองยุคเอาไว้ข้างใน
โอ้โห เป็นการตัดสินใจที่เหมือนกับเก็บรักษาตุ๊กตาแม่ลูกดกทุกตัวไว้ด้วยกันเลย
ใช่เลยครับ เพื่อให้ประวัติศาสตร์และความศักดิ์สิทธิ์ของทุกยุคสมัยยังคงอยู่ครบถ้วน
แล้วทำไมถึงต้องเลือกสร้างเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาด้วยล่ะคะ มีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากครับ การเลือกสร้างเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกา ก็เหมือนกับการประกาศว่า รัฐสยามกำลังสืบทอด และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาเถรวาทสายลังกาวงศ์ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง
แต่การสร้างเจดีย์ขนาดมหึมาครอบของเดิมนี่ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ท้าทายมาก มีบันทึกไว้ชัดเจนเลยว่า ในช่วงแรกของการก่อสร้าง เจดีย์ใหม่ที่กำลังก่อขึ้นไปได้ส่วนหนึ่ง เคยพังทลายถล่มลงมา
ฮะ จริงเหรอคะ ถล่มลงมาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะฐานรากเดิมของพระปรางเก่านั้น รับน้ำหนักอิฐมหาศาลที่ก่อเพิ่มเข้าไปไม่ไหว
โห ไม่อยากจะนึกภาพเลยค่ะว่า ตอนนั้นจะโกลาหลขนาดไหน แล้วเขาแก้ปัญหากันยังไงคะ
ก็ด้วยพระราชวิริยะอุตสาหะของรัชกาลที่ 4 และทีมวิศวกรในสมัยนั้น ก็มีการปรับปรุงฐานรากครั้งใหญ่ครับ มีการใช้ไม้ซุงมาทำเป็นโครงสร้างเสริมเข้าไป จนในที่สุดก็สามารถก่อสร้างจนสำเร็จลุล่วงได้ในรัชกาลต่อมา เป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่และยาวนานมากครับ
ค่ะการหันภาพประวัติศาสตร์จากหลักฐานทางโบราณคดีที่เหมือนการค่อยๆ แกะชั้นของตุ๊กตาออกทีละชั้นแล้ว แต่เรื่องราวที่คนท้องถิ่นเล่าสืบต่อกันมามันกลับเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ซึ่งก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน ตำนานพญากงพญาพานนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
เป็นตำนานที่ทรงพลังและมีอิทธิพลต่อความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่นอย่างมหาศาลครับ เรื่องย่อๆก็คือพญากงมีโอรส แต่โหรทำนายว่าจะเกิดโศกนาฏกรรม
ค่ะ
ลูกชายจะทำปิตุฆาตหรือฆ่าพ่อตัวเอง
โห คำทำนายแรงมาก
ครับพญากงเลยสั่งให้นำทารกไปทิ้ง แต่มียายหอมเก็บไปเลี้ยง ตั้งชื่อว่าพาน พอพานเติบโตขึ้นเป็นนักรบฝีมือฉกาจก็ได้นำทัพไปรบกับเมืองของพญากง และได้ทำยุทธหัตถีจนพญากงสิ้นพระชน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเป็นพ่อแท้ๆของตัวเอง
แล้วความจริงมาเปิดเผยได้อย่างไรคะ
จุดพลิกผันของเรื่องคือ หลังจากชนะสงคราม พานกำลังจะเข้าไปหาพระมเหสีของพญากง ซึ่งก็คือแม่ของตัวเอง แต่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น
ค่ะ เราเห็นภาพประวัติศาสตร์จากหลักฐานทางโบราณคดีที่เหมือนกันค่อยๆ แกะชั้นของตุ๊กตาออกทีละชั้นแล้ว แต่เรื่องราวที่คนท้องถิ่นเล่าสืบต่อกันมามันกลับเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ซึ่งก็น่าทึ่งไม่แพ้กัน ตำนานพญากงพญาพานนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคะ
เป็นตำนานที่ทรงพลังและมีอิทธิพลต่อความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่นอย่างมหาศาลครับ เรื่องย่อๆก็คือพญากงมีโอรส แต่โหรทำนายว่าจะเกิดโศกนาฏกรรม
ค่ะ
ลูกชายจะทำปิตุฆาตหรือฆ่าพ่อตัวเอง
โอ้โห คำทำนายแรงมาก
ครับ พญากงเลยสั่งให้นำทารกไปทิ้ง แต่มียายหอมเก็บไปเลี้ยง ตั้งชื่อว่าพาน พอพานเติบโตขึ้นเป็นนักรบฝีมือฉกาจก็ได้นำทัพไปรบกับเมืองของพญากง และได้ทำยุทธหัตถีจนพญากงสิ้นพระชน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเป็นพ่อแท้ๆของตัวเอง
แล้วความจริงมาเปิดเผยได้อย่างไรคะ
จุดพลิกผันของเรื่องคือ หลังจากชนะสงคราม พานกำลังจะเข้าไปหาพระมเหสีของพญากง ซึ่งก็คือแม่ของตัวเอง แต่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น เทพพยดาแปลงกายมาขวางไว้ ทำให้ความจริงทั้งหมดปรากฏ พอรู้ความจริง พานก็โกรธแค้นยายหอมที่ปิดบังเรื่องราวทั้งหมด เลยสั่งประหารชีวิตยายหอม
โอ้โห กลายเป็นทำบาปซ้ำสองเข้าไปอีก ฆ่าพ่อแล้วก็ฆ่ายายผู้มีพระคุณ บาปหนักมากเลยนะคะ แล้วตำนานเล่าถึงทางออกไว้อย่างไรคะ
ด้วยความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง พานจึงไปปรึกษาพระอรหันต์ ท่านจึงแนะนำให้สร้างมหากุศลเพื่อไถ่บาป โดยให้สร้างเจดีย์ที่สูงใหญ่มหึมา สูงเท่านกเขาเหิน
สูงเท่านกเขาเหิน
ครับ เพื่อล้างบาปที่ฆ่าพ่อ นั่นก็คือพระปฐมเจดีย์และสร้างเจดีย์อีกองค์หนึ่งเพื่อล้างบาปที่ฆ่ายายหอม นั่นก็คือพระประโทนเจดีย์
ฟังโครงเรื่องแล้วมันคุ้นๆ อย่างน่าประหลาดนะคะ ชะตากรรมที่ต้องฆ่าพ่อแล้วเกือบจะแต่งงานกับแม่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว
ใช่เลยครับ ถ้าเราวิเคราะห์โครงสร้างของตำนานนี้ จะเห็นว่ามันคล้ายกับโศกนาฏกรรมกรีกเรื่องอีดิปัส โอดิปัส อย่างน่าทึ่งในแก่นเรื่องหลักเลย
น่าทึ่งมากที่โครงเรื่องมันคล้ายกันขนาดนั้น มันเป็นแค่ความบังเอิญ หรือมีหลักฐานอะไรที่ชี้ว่าเรื่องเล่าจากอีกซีกโลกจะเดินทางมาถึงสุวรรณภูมิได้จริง ๆ คะ
เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ อาจจะเป็นการเกิดขึ้นของพล็อตเรื่องสากลที่เกิดขึ้นได้ในหลายวัฒนธรรม หรืออาจจะสะท้อนถึงการแพร่กระจายของโครงเรื่องเหล่านี้ ผ่านเส้นทางการค้าโบราณจริง ๆ ก็เป็นได้
ค่ะ
แต่หน้าที่สำคัญของตำนานนี้ในบริบทสังคมไทยมีอยู่สองอย่างหลักๆ หนึ่งคือการสร้างภูมิศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์
อธิบายที่มาของสถานที่ต่างๆ
ถูกต้องครับ เช่น ตำบลดอนยายหอม ก็มาจากที่อยู่ของยายหอม ทำให้พื้นที่ทางกายภาพมีความหมายทางจิตวิญญาณซ้อนทับอยู่ และ 2. ตำนานนี้ทำหน้าที่เป็นกุศโลบายทางธรรมที่ยอดเยี่ยมมากครับ
เป็นกุศโลบายอย่างไรคะ
แก่นเรื่องเน้นย้ำเรื่องกฎแห่งกรรมที่ใครก็หนีไม่พ้น และเรื่องความกตัญญูซึ่งเป็นค่านิยมหลักของสังคมไทย แต่ในขณะเดียวกัน การสร้างเจดีย์เพื่อล้างบาปก็สะท้อนความเชื่อที่ให้ความหวังว่า
ค่ะ
แม้จะทำอนันตริยกรรมซึ่งเป็นบาปหนักที่สุด ก็อาจจะผ่อนหนักเป็นเบาได้ ด้วยการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่เป็นการตอบแทนนั่นเอง
กลับมาที่ประวัติศาสตร์ยุครัตนโกสินทร์กันต่อนะคะ การบูรณะที่เริ่มในสมัยรัชกาลที่ 4 นี่ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์คะ
โครงการนี้สืบเนื่องมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ การก่อสร้างมาแล้วเสร็จสมบูรณ์จริง ๆ ในปีพศ 2413 ใช้เวลาก่อสร้างรวมทั้งหมดถึง 17 ปี
17 ปี
ใช่ครับ และในรัชสมัยของพระองค์นี้เองที่มีการประดับกระเบื้องเคลือบสีเหลืองทอง ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนทำให้องค์เจดีย์ส่องประกายงดงามอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้
แล้วก็ยังมีการขุดคลองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ พระองค์ยังทรงมีสายพระเนตรยาวไกล โปรดเกล้าให้ขุดคลองมหาสวัสดิ์และคลองเจดีย์บูชา เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนเดินทางทางเรือจากกรุงเทพมานมัสการได้ง่ายขึ้น
และมาถึงรัชกาลที่ 6 ซึ่งทรงมีความผูกพันเป็นพิเศษกับนครปฐม และมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญมาก คือการอัญเชิญพระร่วงโรจนฤทธิ์มาประดิษฐานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องราวของพระร่วงโรจนฤทธิ์นี่ก็น่าประทับใจมาก เพราะพระพุทธรูปองค์นี้ไม่ได้ถูกค้นพบในสภาพที่สมบูรณ์เลย
เอ้าเหรอคะ
รัชกาลที่ 6 ทรงค้นพบเพียงชิ้นส่วนที่ชำรุดมาก คือมีแค่เศียร พระหัตถ์และพระบาท ถูกทิ้งร้างอยู่ที่เมืองศรีสัชนาลัย
แล้วจากแค่เศษซากกลายมาเป็นพระพุทธรูปที่งดงามสมบูรณ์อย่างทุกวันนี้ได้อย่างไรคะ
ด้วยพระราชศรัทธาและสายพระเนตรทางศิลปะอันเฉียบคมครับ พระองค์ทรงโปรดเกล้าให้อัญเชิญชิ้นส่วนเหล่านั้นลงมากรุงเทพ
ค่ะ
แล้วก็ทรงให้ช่างฝีมือดีที่สุดในยุคนั้น ปั้นหุ่นขึ้นรูปใหม่ให้เต็มองค์ ก่อนจะหล่อด้วยโลหะ แล้วนำมาประดิษฐานที่วิหารทิศเหนือในปีพศ 2458
และที่สำคัญที่สุด
ที่สำคัญที่สุดคือ ที่ฐานของพระพุทธรูปองค์นี้ เป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่ 6 ตามพระราชพินัยกรรม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันลึกซึ้ง ที่พระองค์มีต่อสถานที่แห่งนี้อย่างแท้จริงครับ
พอพูดถึงวิหารทิศ ดิฉันว่าเราควรจะมองภาพรวมของวัดกันบ้าง เพราะวัดพระปฐมเจดีย์ไม่ใช่แค่เจดีย์เดี่ยวๆ แต่เป็นกลุ่มสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อน มีระเบียงคดวงกลมล้อมรอบ แล้วก็เชื่อมต่อกับพระวิหารทั้งสี่ทิศ
ถูกต้องครับ และการจัดวางพระพุทธรูปในแต่ละวิหารก็มีความหมายซ่อนอยู่ พอเราเดินรอบระเบียงคด มันเหมือนกับการเดินทางย่อส่วนในพุทธประวัติเลยครับ
เดินทางย่อส่วนในพุทธประวัติ หมายความว่าอย่างไรคะ
ถ้าเราเริ่มจากทิศตะวันออก จะเป็นพระพุทธรูปปางตรัสรู้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของพระพุทธศาสนา
ค่ะ
เดินวนไปทิศใต้จะพบกับพระพุทธรูปศิลาขาวปางนาคปรก ซึ่งเป็นศิลปะทวารวดีแท้ๆที่ขุดพบในนครปฐม นี่คือการเชื่อมโยงเรากลับไปสู่ยุคแรกเริ่ม
ไปสู่รากเหง้า
ใช่ครับ พอเดินต่อไปที่ทิศตะวันตกก็จะเป็นพระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอน เพื่อรำลึกถึงการดับขันธปรินิพพาน และสุดท้ายที่ทิศเหนือก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์
ศูนย์รวมศรัทธาของยุคปัจจุบัน
ถูกต้องครับ ศิลปะสุโขทัยมันเหมือนการเดินทางจากจุดเริ่มต้น สู่รากเหง้า สู่การดับขันธ์และสู่ศรัทธาในปัจจุบัน
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วการเดินรอบเจดีย์มีความหมายลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่การเดินชมเฉยๆ
แน่นอนครับ และถ้าใครสนใจอยากเห็นหลักฐานชิ้นอื่น ๆ ที่ขุดพบ ที่พิสูจน์เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาทำธรรมจักรศิลาจารึกอักษรปัลลวะ ก็สามารถไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ซึ่งอยู่ภายในบริเวณวัดเลย
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมด พระปฐมเจดีย์ก็เปรียบเสมือนพงศาวดารสามมิติที่มีชีวิต ที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านสถาปัตยกรรมสามยุคที่ซ้อนทับกันอยู่ในตุ๊กตาแม่ลูกดกตัวนี้
ทวารวดี ขอม และรัตนโกสินทร์
ใช่ค่ะ เป็นประจักษ์พยานของเมืองท่าโบราณที่เคยรุ่งเรือง และเป็นศูนย์กลางแห่งแรกๆของพระพุทธศาสนาในดินแดนนี้ เรื่องราวทั้งหมดก็ถูกเล่าผ่านทั้งหลักฐานที่จับต้องได้ แล้วก็ตำนานพื้นบ้านที่ทรงพลังไม่แพ้กัน
ถูกต้องครับ และสถานะในปัจจุบันก็ยังคงเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณที่มีชีวิตชีวา เห็นได้ชัดจากงานเทศกาลนมัสการประจำปี
ที่คนไปเยอะมาก
ครับ และในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ตอนนี้ประเทศไทยกำลังผลักดันกลุ่มเมืองโบราณสมัยทวารวดี ซึ่งมีนครปฐมเป็นหนึ่งในนั้น ให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในรูปแบบกลุ่มหรือ Serial Nomination ด้วย
น่าสนใจมากค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด การตัดสินใจของรัชกาลที่ 4 ที่จะสร้างเจดีย์ครอบทับของเดิม แทนที่จะรื้อทิ้ง เป็นทั้งการรักษาประวัติศาสตร์เก่าแก่ไปพร้อมกับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมา เรื่องนี้อาจทำให้เราต้องกลับมาคิดว่า
อืม
เวลาที่เรามองโบราณสถานสักแห่ง เรากำลังเห็นประวัติศาสตร์เพียงยุคเดียว หรือเรากำลังเห็นบทสนทนาระหว่างยุคสมัยที่ต่างฝากเรื่องราวของตัวเองซ้อนทับกันไว้ แล้วจะมีสถานที่อีกกี่แห่งที่ซ่อนประวัติศาสตร์ซ้อนชั้นแบบตุ๊กตาแม่ลูกดกนี้ไว้ รอให้เราไปค้นพบ